สวัสดีค่ะ พบกับรายการแต่งตามสั่ง เดี๋ยววันนี้รายการแต่งตามสั่งของเรานะคะ จะมาสอนเทคนิคการเขียนคิ้วค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะวุ้นจะเขียนคิ้วแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็เน้นคิ้วไม่ได้แบบว่าเป็นโครงมากนักนะคะ จะทำให้คิ้วของเราเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ โดยวันนี้จะเลือกใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเขียนนะคะ บริเวณกลางคิ้วนะคะ ไปจนถึงหางคิ้วนะคะ ค่อยๆเขียนลงไปนะคะ อย่ารีบร้อนนะ เขียนตามรูปคิ้วของเราเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เติมหางออกมานิดนึงนะคะ ไม่ต้องเติมหางยาวมากนะคะ เอาแค่พอประมาณ เพราะว่าวันนี้เราจะเน้นความเป็นธรรมชาติของคิ้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมตรงหัวคิ้วนิดนึงนะคะ เพื่อที่คิ้วของเราเนี่ยจะได้เป็นทรงที่สวยงามนะคะ เติมลงไปนิดเดียวนะคะ แล้วเวลาเขียนคิ้วเนี่ย เราต้องเขียนให้หางเข้มกว่าหัว จำไว้เลยนะคะ ต้องเขียนให้หางเข้มกว่าหัวนะคะ อ่า เติมลงไปแบบนี้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใช้ดินสอเขียนคิ้วที่เป็นดินสอที่มีความเข้มกว่าสีน้ำตาลนะคะ เขียนตรงหางคิ้วลงไปค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ วุ้นจะเลือกใช้ดินสอเขียนคิ้วสีดำค่ะ เดี๋ยวเรามาเติมตรงหางลงนิดนึงนะคะ เพื่อให้คิ้วของเรามีความคมชัด แต่ไม่ต้องเติมเยอะนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปวันนี้เราเน้นคิ้วธรรมชาติเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราปัดคิ้วค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่มีมัสคาร่าคิ้วนะคะ ก็สามารถใช้มัสคาร่าปัดขนตานะคะ ปัดลงไปได้เช่นกันนะคะ วุ้นก็ใช้อยู่เนาะ แต่มัสคาร่าปัดขนตาเนี่ย มัสคาร่ามันค่อนข้างจะหนาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปัดลงไปเนี่ย เราต้องค่อยๆปัด อย่าปัดลงไปแบบปืดทีเดียวนะคะ เดี๋ยวคิ้วเราจะเลอะเนาะ อ่ะ เรามาเริ่มปัดกันเลยค่ะ เพื่อให้ขนคิ้วของเราเรียงสวยเป็นธรรมชาตินะคะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆปัดลงไปนะคะ คิ้วของเราก็จะดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ทำให้คิ้วของเราจัดทรงได้สวยงามขึ้น และดูเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ พอปัดเสร็จแล้วนะคะ คิ้วของเราก็จะดูมีความเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น แต่ก็ไม่เข้มจนเกินไป กับข้างซ้ายเนาะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับเทคนิคการเขียนคิ้วในวันนี้ ยังไงอย่าลืมลองนำไปใช้กันดูนะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ รายการแต่งตามสั่งได้ทางช่อง YouTube ของ Chanisnan CHANNEL นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Chanisnan CHANNEL ในการทำรายการแต่งตามสั่งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ